สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง NOTLOL ct เช่นเดิมวันนี้เราก็อยู่กันในกาวพีนะครับผมมา หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้สุ่มผลแซนไปวันนี้เราก็จะมารีวิวผลแซนกันนะผม skill แรกนะผมเอาเป็น skill บินก่อน skill บินนั่นก็คือ skill F นะผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะให้บินเห็นหน้ายังไงคะสี่เอ้าเราโดนฆ่าเฮ้ยดาบเท่จังอะ F หน้าผม F มันตามอะไรอะเนี่ยอ่ะช่างมันเถอะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นการบินหน้าผมนี่เป็นการบินอย่างเท่โอเครอก่อนนะผม skill ต่อไปคือเดี๋ยวไปเกาะนู้นกันก่อนแล้วกัน skill นี้คือ skill E skill E เป็นแบบวงเล็บกระดูกอ่ะไม่ใช่อะไรวะเป็นกระดูกนะผมมันจะสร้างกระดูกขึ้นมาใช่ไหมแบบแทงฉุบมีมอนไหมมีมอนมอนอยู่ไหนไปได้ไกลเท่าไหร่อ้าวนี่คือ skill R กดผิด skill นะผมไปไม่ถึงนะอ้าว skill R เป็นยังไง skill R อ๋อเป็นการปล่อยไอหัวกะโหลกแล้วก็แบบ warp เข้าไปแบบยิงตูมตามโอเค skill T เป็นการเปิด ulti ใช่ไหมโอเคเป็นการเปิด ulti skill E นี่มันก็จะเพิ่มแบบเป็นสามครั้งใช่ไหมแบบคูณสามเปิด ulti แล้วมันจะคูณสามเท่นะผมเนี่ย skill R ยิงอันนี้นี่เยอะนะผม E R เฮ้ยมันไม่โดนนะทุกคนโอ E ไม่โดน R อ่ารู้สึกว่า ulti เราจะหมดแล้วนะผมโอเคผลแซนนี่มันน่าจะมีเท่านี้ใช่ไหมไม่น่าจะมีอะไรมากฉันสามารถเรปโปเรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยมันนี่มันนี่ห้าหมื่นนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้เป็นการเป็นคลิปรีวิวผลแซนนะผมโอเคถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถบอกได้นะผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะถึงหนึ่งร้อย sub แล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายขอตัวไปฟาร์มก่อนละกัน